สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาเรียนในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านั่นเอง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ก็จะแบ่งออกเป็นสามเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่ง การแก้ปัญหานะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็เรียนมาแล้วนะครับ แล้วก็ครูก็ได้ทบทวนให้อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนวิธีการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายก็จะเรียนการแก้ปัญหากับคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาทบทวนนะครับ บทเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับว่าเราเรียนเนื้อหาอะไรไปบ้างนะครับ การแก้ปัญหาก็เป็นการหาวิธีการนะครับ หรือการทำงานนั้นให้สำเร็จนั่นเองนะครับ การใช้เหตุผลนะครับ ก็เป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานนะครับ โดยแสดงวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนนะครับ ในแต่ละขั้นตอนต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วยนะครับ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้โดยการเขียนบอกเล่าวาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้หลักการแก้ปัญหาโดยทั่วไปนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือการพิจารณาปัญหานะครับ สอง การวางแผนแก้ปัญหานะครับ การพิจารณาปัญหาคืออะไรนะครับ การพิจารณาปัญหาก็คือการทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดนั่นเองนะครับ แล้วพิจารณาว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเราค่อยมาวางแผนแก้ปัญหานะครับ การวางแผนแก้ปัญหาก็คือการกำหนดขั้นตอน วิธีการนะครับ อุปกรณ์ เครื่องมือ และระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้แสดงขั้นตอนนะครับ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปสีม่วงนะครับ สี่เหลี่ยมหัวมนนะครับ หมายถึงการเริ่มต้นหรือจบการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์การเขียนผังงานนั่นเองนะครับ อาจจะต้องมีเริ่มต้นและจบเสมอนะครับ ส่วนต่อมาสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ หมายถึงการตัดสินใจนะครับ การตัดสินใจ ต่อไปสัญลักษณ์ตัวที่สามนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หมายถึงการทำงานหรือกระบวนการนะครับ ต่อมานะครับ วงกลมนะครับ หมายถึงจุดเชื่อมต่อนะครับ และต่อมาที่เป็นลูกศรนะครับ ชี้ขึ้นชี้ลง แล้วก็ชี้ซ้ายขวานะครับ ก็หมายถึงทิศทางการทำงานนะครับ ในส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะครับ จำให้ได้ และวันนี้นะครับเราก็จะเรียนนะครับวิธีการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับข้อที่หนึ่งนักเรียนอธิบายเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาได้นะครับ ข้อที่สองนักเรียนวิเคราะห์การจัดวางอุปกรณ์เครื่องครัวในห้องครัวได้นะครับ ข้อที่สามนักเรียนเห็นคุณค่าและประโยชน์ของการแก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูหลักการแก้ปัญหานะครับโดยทั่วไปมีกระบวนการดังนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาคืออะไรนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือการดำเนินการแก้ปัญหาตามแนวทางที่วางไว้นั่นเองนะครับ ถ้าพบวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกว่าหรือ สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการได้การแก้ปัญหาอาจทำได้หลายวิธีเช่นนะครับ หนึ่ง การลองผิดลองถูกนะครับ สอง การใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับทีนี้นักเรียนมาดูการลองผิดลองถูกนะครับการลองผิดลองถูกก็เป็นการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับที่ไม่ซับซ้อนนะครับเช่น การเล่นเกมย้ายก้านไม้ขีดนะครับ หรือการเล่นเกมตัวต่อนะครับ หรือเกมคัดแยกกลุ่มของหนักและของเบานะครับหรือที่เรารู้จักกันนะครับก็คือเกมต่อจิ๊กซอว์นะครับซึ่งเกมต่อจิ๊กซอว์นะครับก็ ต้อง ลองผิดลองถูกนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเราจะต่อได้เลยนะครับเราก็อาจจะมี บล็อกนะครับมีจิ๊กซอว์บางตัวเนี่ยที่ไปต่อแล้วมันก็ไม่เข้ากับ บล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อาจจะเกิดการลองผิดลองถูกนะครับเกิดเป็นรูปภาพที่เขากำหนดนะครับต่อมาข้อที่สองนะครับ การใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับที่มีเหตุผลซึ่งกันและกันเป็นการ เป็นการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับโดยต้องมีข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์สรุปผลแล้วนำไปแก้ปัญหานะครับทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับการใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับที่มีเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับ ตัวอย่างในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนะครับ ตัวเลขในช่องว่างคือตัวเลขอะไรนะครับ ถ้า ทุกแถวในแนวนอนและแนวตั้งต้องมีเลขนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โดยตัวเลขในแต่ละแถวต้องบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบนะครับทีนี้ปัญหานะครับนักเรียนมาดูนะครับตัวเลขนะครับ ในแถว ที่หนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับส่วน คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงลงมานะครับ ส่วนการแก้ปัญหานักเรียนก็มาดูนะครับ หนึ่งบวกสอง บวกสามบวกสี่นะครับ ได้ผลลัพธ์สิบจริงไหมนะครับ มาดูแถวที่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสามได้หก หกบวกสี่เท่ากับสิบ ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราก็มาเช็คในแนวตั้งนะครับ หนึ่งบวกสอง บวกสามบวกสี่นะครับ หนึ่งบวกสองก็เท่ากับสาม สามบวกสามก็เท่ากับหก หกบวกสี่ก็เท่ากับสิบนะครับ อ่าทีนี้มาดูแถว ที่สองนะครับ สองบวกหนึ่งบวกสี่บวกสามนะครับ สองบวกหนึ่งก็ได้กับสามเท่ากับสามนะครับ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามก็เท่ากับสิบนะครับอ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ความสัมพันธ์นะครับของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการแก้ปัญหาโดยการขจัดนะครับ เป็นการแก้ปัญหา โดยหาความสัมพันธ์ของข้อมูลให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วพยายามขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ จนได้คำตอบที่นักเรียนต้องการนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ มีนักเรียนสามคนนะครับ ชื่อ มด โหน่ง และหนุ่ยนะครับ แต่ละคนมีของอยู่สองอย่างที่ไม่ซ้ำกันคือดินสอนะครับ ไม้บรรทัด ยางลบ กระดาษวาดเขียน สีไม้ และกบเหลาดินสอ แต่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของอะไรบ้างนะครับ และเรามีข้อมูลดังนี้นะครับ หนึ่ง มดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอนะครับ สอง โหน่งไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น สาม หนุ่ยชอบใช้สีน้ำระบายสีภาพนะครับ สี่ โหน่งแบ่งกระดาษวาดเขียนให้มด ห้า หนุ่ยไม่เคยยืมกบเหลาดินสอของเพื่อนเลย หก มดให้หนุ่ยยืมไม้บรรทัดขีดเส้น เจ็ด โหน่งขอยืมสีไม้จากมด แปด โหน่งเขียนชื่อตัวเองลงในยางลบ จากข้อมูลที่ทราบนะครับ ถ้าทำตารางการแจกแจงนะครับ แล้วนักเรียนนำข้อมูลแต่ละข้อมาพิจารณาแล้วเขียน ลงไปในตาราง จะได้ดังนี้นะครับ เราก็เอาตารางมาแจกแจงข้อมูลนะครับ ก็จะมีรายชื่อนะครับ มีรายชื่อทั้งหมดสามคนก็คือมดโหน่งนุ้ยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีทั้งหมด อุปกรณ์ก็มีทั้งหมดหก อย่างด้วยกันนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยจะมีของอยู่แค่สองอย่างนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ มดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมออ่ามดมียางลบไหมมดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอ ก็มาดูนะครับยางลบเห็นไหมมดก็ไม่มียางลบนะครับ ทีนี้มาดูนะครับโหน่งไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดนะครับ ในการขีดเส้นอ่าก็มาดูที่ช่องของไม้บรรทัดอ่า ส่วนที่ ไม่มีก็จะเป็นรูปกากบาทนะครับส่วนมีก็จะมีข้อความคำว่ามีนะครับ ต่อมา หนุ่ยชอบใช้สีน้ำระบายสีภาพนะครับอ่าหนุ่ยมีสี ไม้ไหมนะครับในที่นี้สีไม้ไม่ สีน้ำไม่เกี่ยวข้องนะครับ อ่า หนุ่ยเห็นไหมครับหนุ่ยก็ไม่มีสีไม้นะครับเพราะว่าเขาชอบใช้สีน้ำในการระบายสีภาพ ต่อมานะครับโหน่งแบ่งกระดาษวาดเขียนให้มดอ่า โหน่งมีกระดาษวาดเขียนไหมนะครับอ่ามีนะครับก็แบ่งกระดาษให้กับมดนะครับ ต่อมา หนุ่ยไม่เคยยืมกบเหลาดินสอของเพื่อนเลยก็แสดงว่าหนุ่ยมี กบเหลาดินสอนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับมดให้หนุ่ยยืมไม้บรรทัดขีดเส้นนะครับแสดงว่ามดเนี่ยมีไม้บรรทัดนะครับหนุ่ยไม่มีไม้บรรทัดนะครับต่อมานะครับข้อที่เจ็ดโหน่งขอยืมดินสอไม้จากมดนะครับก็แสดงว่าโหน่งไม่มีสีไม้นะครับถึงไปยืมของมดมาใช้นะครับ ต่อมาข้อที่แปดนะครับโหน่งเขียนชื่อตัวเองลงในยางลบก็แสดงว่าโหน่ง มียางลบนั่นเองนะครับ จากตารางแจกแจงนะครับข้อมูล เจ้าของอุปกรณ์โดยตอบคำถามดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งใครไม่มีกบเหลาดินสอครับนักเรียนอลองดูที่ตารางนะครับแล้วก็ตอบคำถามข้อที่สองใครมีดินสอนะครับใครไม่มีกบเหลาดินสอนะครับก็คือ มดและโหน่งนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่สองใครมีดินสอครับนักเรียนคนที่มีดินสอก็คือ หนุ่ยนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่สามนะครับเมื่อต้องการใช้ยางลบใครควรต้องการยืมยางลบจากเพื่อนและต้องยืมใครนะครับคำตอบก็คือนะครับต้องไปดูว่าใครที่ไม่มียางลบบ้างนะครับ ในที่นี้ก็คือมดมียางลบไหมเอ่ยนะครับมดไม่มีเห็นไหม หนุ่ยมียางลบไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือมดกับหนุ่ยต้องยืมยางลบจากโหน่งนั่นเองนะครับเพราะว่าโหน่งมียางลบนะครับ คำถามนะครับข้อที่สี่นะครับใครไม่มีไม้บรรทัดนะครับนักเรียนคนที่ไม่มีไม้บรรทัดก็คือ โหน่งกับหนุ่ยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับหลักการแก้ปัญหาโดยทั่วไปมี กระบวนการดังนี้นะครับ ประโยชน์ในการใช้หลักการแก้ปัญหามีอะไรบ้างนะครับก็มาดูนะครับข้อที่หนึ่งก็คือฝึกการคิด อย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ สอง ฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผลนะครับ สาม แก้ปัญหาได้โดยมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะครับ ก็คือนักเรียนผ่าน การคิดและไตร่ตรองวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่สี่เป็นวิธี การที่น่าเชื่อถือนะครับ และยอมรับได้เมื่อสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับ โดยใช้หลักการและเหตุผลนั่นเองนะครับ มาดูนะครับเกมการแก้ปัญหานะครับ การฝึกการแก้ปัญหาเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ ใช้ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่เราอาจยังไม่ต้องแก้ปัญหาจริงนะครับ เพียงแค่ฝึกจากเกมที่มีอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งมีทั้งเกมในลักษณะของ สื่อต่างๆ หรือเกมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ มาดูนะครับ เกมย้ายก้านไม้ขีดนะครับ เกมย้ายก้านไม้ขีดไฟนะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่นิยมเล่นนะครับ ในการทายจำนวนจากตัวเลข และทายรูปทรงต่างๆนะครับ มาดูนะครับ ย้ายก้านไม้ขีดไฟสองครั้งให้ได้จำนวน ที่มีค่ามากที่สุดนะครับ จะได้จำนวนเท่าไหร่เอ่ยนะครับ อันนี้นักเรียนลองไปคิดดูนะ ย้ายก้านไม้ขีดแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ ให้ได้จำนวนที่มากที่สุดนะครับ สรุปเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาต้องพิจารณาด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ ให้ครบทุกกรณีนะครับ ซึ่งเป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงาน โดยแสดงวิธีแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้โดยการเขียนบอกเล่านะครับ วาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์ ดังนั้นการแก้ปัญหาจึงเป็นการหาวิธีหรือการทำงานนั้นให้สำเร็จนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับบทเรียนวิธีการแก้ปัญหานะครับ ครูมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ หน้าที่ สิบสี่ ในหนังสือเรียนนะครับ การจัดวางอย่างไรให้สวยงามนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ออกแบบการจัดวางสิ่งของได้อย่างถูกต้องนะครับ เหมาะสมและสวยงามนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือสมุดหรือกระดาษสำหรับวาดเขียนนะครับ ในที่นี้นะครับ ครูก็มีใบงานนะครับ ให้นักเรียนทำเดี๋ยวครูจะส่งให้ในหลายกลุ่มนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ให้นักเรียนนะครับ ออกแบบและวาดภาพการจัดวางของใช้ในห้องครัวนะครับ แล้วระบุ เหตุผลประกอบการออกแบบการจัดวาง ถ้านักเรียนมีของและอุปกรณ์เหล่านี้ได้แก่นะครับ หนึ่ง ตะหลิวนะครับ สอง ช้อน สาม กระดาษทิชชู่ สี่ เครื่องปรุงรส ห้า หม้อ หก ซอส เจ็ด น้ำปลา แปด คู่มือการทำอาหาร เก้า น้ำมันพืช และ สิบ กระทะนะครับ นักเรียนมีแนวคิดการจัดวางของอย่างไรนะครับ หากนักเรียนมีข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เตาแก๊สกับอ่างล้างจานเป็นเครื่องใช้ที่สกปรกง่าย สอง กระดาษทิชชู่แบบม้วน ใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ได้หลายชนิด แต่ไม่ควรกลิ้งไปมานะครับ สาม ในห้องครัวควรมีอุปกรณ์แบบแขวนติดผนังเพื่อประหยัดพื้นที่ สี่ เมื่อทำอาหาร มักจะต้องใช้เครื่องปรุงต่างๆเสมอนะครับ ห้า การทำอาหารบางครั้งต้องศึกษาคู่มือการทำอาหาร หก ในห้องครัวมีลิ้นชักและชั้นต่างๆทำให้ประหยัดพื้นที่นะครับ นี้วิธีการปฏิบัตินะครับ ครูก็ได้ออกแบบนะครับ ห้องครัวมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยนะครับให้นักเรียนพิจารณาความเหมาะสม การจัดวางอุปกรณ์ของใช้ในห้องครัวภายในภาพนะครับ จากนั้นนำหมายเลขอุปกรณ์ที่กำหนดให้นะครับ เติมลงในช่องว่างนะครับ ก็คือไม่ต้องเขียนข้อความนะครับ เอาแค่ตัวเลขสมมติว่าตะหลิวนะครับ ก็เขียนแค่เลขหนึ่งลงไปในช่องว่างสีขาวๆที่ครูได้วงกลมไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนบอกเหตุผลนะครับ เพราะเหตุใดนะครับจึงต้องจัดวางอุปกรณ์ของใช้ในห้องครัวให้เหมาะสมและเป็นระเบียบนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นใบงานเดี๋ยวครูจะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนถ่ายภาพนะครับ ส่งมาในโน้ตนะครับ ในโน้ตที่ครูได้สร้างไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับบทเรียนนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนมากนะครับ ที่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ